สำหรับคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ภาษาจีนที่แปลว่า ง่าย ได้แก่คำว่า 简单 และคำว่า 容易 ทั้งสองคำนี้จะใช้แตกต่างกันยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่ประโยคตัวอย่างคำนี้นะคะ 这个句子很简单。这个句子很简单 ประโยคนี้ง่ายมาก เมื่ออ่านและแปลประโยคนี้ก็จะเข้าใจว่าคำว่า简单แปลว่าง่าย แต่ความหมายที่แท้จริงของคำนี้ยังลึกมากกว่านั้นค่ะคำว่า简单简单คำนี้นะคะอยู่ในคำศัพท์ HSK 3 ความหมายของคำนี้แปลว่า เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะคำนี้จะเห็นภาพชัดยิ่งขึ้น แปลว่า simple basic คำว่า简单เป็นคำตรงข้ามกับคำว่าฟู่จ๋าที่แปลว่าซับซ้อนค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้นค่ะ我喜欢简单打扮。我喜欢简单打扮。我喜欢简单打扮。ฉันชอบแต่งตัวเรียบง่าย คำว่า我我ในประโยคนี้ออกเสียงว่า我นะคะ แปลว่าฉัน คำว่า喜欢喜欢แปลว่าชอบ และคำว่า打扮打扮คำนี้แปลว่าแต่งตัวค่ะ简单打扮จึงแปลว่าแต่งตัวเรียบง่าย หรือแต่งตัวง่ายๆนั่นเองค่ะ ประโยคตัวอย่างต่อไปนะคะ快乐其实很简单。快乐其实很简单。快乐其实很简单。ความสุขแท้จริงนั้นเรียบง่ายมาก คำว่า快乐快乐แปลว่าความสุข คำว่าฉีฉือฉีฉือแปลว่าแท้จริง ที่จริง และคำว่าเหินเหินในประโยคนี้ออกเสียงว่าเหินนะคะ แปลว่ามากเหินเจียนตัน เรียบง่ายมาก快乐其实很简单ความสุขแท้จริงนั้นเรียบง่ายมาก简单的问题简单的问题简单的问题คำถามง่ายๆไม่ซับซ้อน คำว่า的的เป็นคำขยายนะคะ และคำว่า问题问题คำนี้แปลว่าคำถาม ปัญหา简单的问题คำถามง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ตัดกลับมาที่ประโยคตัวอย่างประโยคแรกที่แอดให้ดูไปในคลิปนี้นะคะคำว่า这个这个เป็นคำลักษณะนามนะคะของคำว่า句子句子คำว่า句子แปลว่าประโยค这个句子ประโยคนี้这个句子很简单ประโยคนี้เบสิกมาก เรียบง่ายมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย หรือจะพูดแบบวัยรุ่นวัยรุ่นก็คือมันเบเบมาก ซึ่งความหมายท้ายที่สุดแล้วก็แปลว่ามันง่ายมากนั่นเองค่ะ ทั้งที่คำว่า简单แปลว่า พื้นฐาน ไม่ซับซ้อน อีกตัวอย่างนะคะ我要简单的生活我要简单的生活我要简单的生活ฉันต้องการชีวิตที่เรียบง่ายคำว่าเย่าเย่าแปลว่าต้องการ และคำว่า生活生活แปลว่าชีวิต简单的生活แปลว่าชีวิตที่เรียบง่าย แบบที่ไม่ต้องฟู่ฟ้า แต่ก็มีความสุข มีความสงบ และมาที่คำนี้นะคะ容易容易คำนี้ก็อยู่ใน HSK 3 เหมือนกันค่ะ คำนี้แหละค่ะที่มีความหมายแปลว่า ง่าย และคำตรงข้ามของคำว่า容易ก็คือคำว่าหนันที่แปลว่ายากค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างของการใช้คำว่า容易กันค่ะ这个问题很容易回答。这个问题很容易回答。这个问题很容易回答。คำถามนี้ตอบง่ายมาก คำว่า回答回答แปลว่าตอบ ตอบกลับ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ประโยคนี้ใช้คำว่า容易เพราะมีคำกริยาที่แปลว่า ตอบกลับ เพราะคำว่า容易ใช้เน้นขยายภาคประธานที่กระทำค่ะ ตอบง่าย ทำง่าย หากใครจำประโยคตัวอย่างก่อนหน้านี้นะคะ简单的问题คำว่า简单เอาไว้ขยายสิ่งที่เราต้องจัดการ นั่นก็คือ问题ส่วนคำว่า容易ใช้กล่าวถึงคำกริยาหรือว่าความสามารถของเราค่ะ ประโยคตัวอย่างต่อไปนะคะ我儿子容易生病。我儿子容易生病。我儿子容易生病。ลูกชายของฉันป่วยง่าย คำว่า儿子儿子แปลว่าลูกชาย我儿子ลูกชายของฉัน และคำว่า生病生病แปลว่าป่วย容易生病ป่วยง่าย ประโยคนี้อาจจะบ่งบอกถึงสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ หรือว่าการต้องการดูแลเป็นพิเศษค่ะ这件事对他很容易。这件事对他很容易。这件事对他很容易。เรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา คำว่า这这แปลว่านี่ นี้ คำว่าเจียน เจียน แปลว่าชิ้น อัน และในประโยคนี้แปลว่าเรื่อง เพราะเป็นคำลักษณะนามของคำว่าชื่อ ชื่อ ที่แปลว่าเรื่องราว ธุระ这件事เรื่องเรื่องนี้ คำว่า对对แปลว่าต่อ กับ และคำว่า他他เป็นคำสรรพนามสำหรับผู้ชายนะคะ แปลว่าเขา ประโยคนี้เน้นที่ภาคประธานนะคะ ก็คือคำว่าเขา จึงใช้คำว่า容易เป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา หากจะใช้คำว่า简单ก็จะเป็นได้ว่า这件事很简单นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนี้นะคะ จะได้เห็นว่าเน้นที่คำกริยาหรือว่าผู้กระทำล้วนๆเลยค่ะ说起来容易做起来难。说起来容易做起来难。说起来容易做起来难。พูดง่ายทำยาก คำว่าชัวชัวแปลว่าพูด คำว่าฉีไหลฉีไหลคำนี้อีกความหมายหนึ่งแปลว่าลุกขึ้นหรือว่ายืนขึ้นนะคะ แต่ในประโยคนี้แปลว่าออกมาชั่วฉีไหลพูดออกมาชั่วฉีไหล容易พูดออกมานั้นง่าย และคำว่าจั่วจั่วแปลว่าทำจั่วฉีไหลหนันตอนที่ทำหรือเวลากระทำนั้น ยากก็คือพูดง่ายกว่าทำนั่นเองค่ะ และประโยคนี้นะคะ เวลาที่ดูสัมภาษณ์ดาราหรือว่าคนดังต่างๆ แอดได้ยินบ่อยมากๆเลยค่ะ ก็เลยเอามาให้ดู ปู้หลงอี้ แปลง่ายๆเลยค่ะ ก็คือแปลว่ามันไม่ง่ายเลย ในการสัมภาษณ์นะคะ เบื้องหลังก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จค่ะ เขาต้องผ่านอะไรมาเยอะเลย แล้วเขาก็ต้องลงท้ายด้วยคำนี้ค่ะ ปู้หลงอี้ มันไม่ง่ายเลย สรุปอีกครั้งนะคะคำว่า 简单 แปลว่าเรียบง่าย ตรงกันข้ามกับคำว่าฟู่จ๋าที่แปลว่าซับซ้อน และมักใช้เป็นคำคุณศัพท์ของกรรมหรือว่าสิ่งที่เราต้องจัดการ และคำว่า 容易 แปลว่าง่าย ตรงข้ามกับคำว่า 难 ที่แปลว่ายาก และมักใช้เป็นคุณศัพท์ของภาคประธานค่ะ เพื่อขยายกริยาของประธาน เปรียบเทียบอีกครั้งด้วย2ประโยคนะคะ2ประโยคนี้เขียนเหมือนกันเลย แค่สลับคำว่า 容易 และคำว่า 简单 ประโยคแรกนะคะ这本书很容易 หนังสือเล่มนี้ง่ายมาก คำนี้พูดถึงหนังสือก็จริงค่ะ และไม่มีภาคประธาน แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่ก็คือ หนังสือเล่มนี้อ่านง่ายมาก ใครๆก็อ่านได้ และประโยคที่2นะคะ这本书很简单หนังสือเล่มนี้ง่ายมาก เน้นกล่าวถึงหนังสือค่ะ ว่าหนังสือเล่มนี้ง่ายมาก เบสิกมากนั่นเองค่ะ